ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผม ฮะอีกแล้วครับท่าน นะฮะ ก็ จำได้ไหมครับคันนี้นะฮะ คันนี้ครับ จำได้กันไหมครับคันนี้ โอ้แกติดสติกเกอร์ใหม่ สีเป็น กลมกลืนกันเลย บุญ สะอาดทัวร์ เนี่ยมันเป็นรถ ซื้อจากที่ของเรานะครับซื้อจากเราไปนะครับคันนี้ รถประมาณ 7-8 เมตรครับ เล็ก ใช่ละคุณไปไหน เช็คน้ำเลยพี่ นี่ฮะ โอ้แกติดสติกเกอร์ กลมกลืนเลย ครับมาเอารถครับ แกเก็บสีบ้างนี่ เก็บงานใหม่บ้างนี่แต่ก่อนมันเป็นไอ้รถ ซื้อไปจากเรานะครับคันนี้ ชื่ออะไรไหม ขุนพลทัวร์เนาะ ขุนพลทัวร์เอาผมโทรหาใครบ้างครับโทรหาผู้ใด
โทรหาเจ้าของเพิ่นมั้งครับ
โอ้ครับ โอ้แตก สีเริ่มแตกแล้วครับ ตอนซื้อมาก็สีเริ่มแตก แต่แกเก็บงานอยู่นะนี่ ซื้อมาแกเก็บงานอยู่นะครับ นะ ขุนพลทัวร์ครับรถมาจากสมุทรปราการ นะฮะ เป็นรถ825ขอบ16โอ้ ได้โอนไปครับ โอนไปเนี่ย <laughs> โอ้ เป็นยังไงคือได้ขาย
โอ้สูน้ำมันบ่ไหวนะครับ
บ่
ผมแม่เป็นการกุศลครับ
โอ
เขาไม่ได้เป็นนั่นเขาจีเป็นเมาไงนะ
้ ตีเป็นเหมาค่าแรงให้เป็นรถเลยตี
แม่นครับ
โอนไปเนี่ย โอนไป บ่ได้โอนบ่
โอนแล้วครับ
โอนไปซื้อเจ้าแล้ว
ครับผม รุดไปเอกสารกับเส้นไว้อยู่
โอ้
ยังว่าซื้อมาปีนี้ปีที่สองแต่ว่าส่วนที่ได้เรียนนั่นปีกว่า
อ๋อ 2 ปีเนาะ
การก็เฮ็ดหยังได้
เกือบ2 ปี
แม่นครับ แต่ว่าได้เรียนดีน่ะ2 เดือนกว่านึง
ฮะ
ได้เรียนนักเรียนดีน่ะ 2 เดือนกว่า
โอ้เป็นอย่างสั้นเนาะ เก็บสีอยู่มั้งเนี่ย
บัวแหละครับบ่ได้เก็บเลย
บ่
ขาดแต่จะเกือบเปลี่ยนจากขุนพลทั่วเป็นบุษราทั่ว
<laughs> โอ้เห็ดกลมกลืนอยู่เห็ดกลมกลืนอยู่สติกเกอร์แยวอยู่ เนาะเหลียวมากเป็นคือ เห็ดกลมกลืนอยู่เพิ่นเห็ดออกกลมกลืนดีอยู่
ก็เป็นเสียงเก่า
คนเจ้า
คุณพลว่า งานเขาเห็ดงามอยู่นี่ เห็ดกลมกลืนกันเลยอ่ะ
นี่กันไม่ได้เลยทักไล่แต่ เรื่องอะไร
มาซื้อคืนครับเกือบ2 ปีแล้ว2 ปีแล้วไหม รถ เป็น 6C เนาะ ตัวนี้ 6C
เครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ซื้อมันเครื่องมา
มีน้ำมันเครื่องป่ะครับ
บ่เนี่ยครับเครื่อง ขาดบ่
ต้องได้ไปซื้อน้ำมันเครื่องมาใส่น้ำมันเครื่องขาด6 เกียร์ครับ
มาเลยว่าเรื่องเราบ่มีบ่
บ่มีป่ะนั่นเด้น้ำมันเครื่อง
ปรุงเป้าสิมีแต่ติ๊กเป้าครับบ่ได้เอาไว้
ว้า น้ำมันเก่าบ่มีป่ะ น้ำมันเก่าก็ได้ครับ
หาซื้อใช้รถ
เนี่ยน้ำมันเก่ามีน้ำมันเก่าก็ใส่น้ำมันเก่าก็ได้
มันเก่าก็มีแต่เถียบลงทางเบิดแล้ว ดูของใช้แต่ไม่ได้ยากนี่แหละ
ชุดโอนก็ยังไม่ได้โอน
อยู่แน่ครับ
ชุดโอนก็ยังเป็นซื้อผู้เก่าอยู่ป่ะ
ว่าอะไรครับเป็นชื่ออะไรครับ
ฮะ
เป็นชื่อไอ้ผมนะครับ
โอ้ โอนแล้ว
ครับโอนเลยดิ
เบิร์ดเจ้าว่าละโอน
ไม่ ค่าโอนนี่จักบาทนัว
โอ้ยเพิ่นอยู่ใส่นี่
อยู่นี่ครับอยู่บ้านนี่ครับ
ต้องได้เซ็นใหม่แล้วครับ
บอกครับ
แม่นครับเพราะว่ามันคอมไว้นะ
บอกครับ
เพราะว่ามันโอนกรรมสิทธิ์ ใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ซื่อนะ มันต้องผมต้องไปควบคู่กันหลาย ถ้าเพิ่นโบเซ็นใครอยู่
ต้องว่านะครับ
เพิ่นอยู่บ้านอยู่บ่
อยู่
สมศรี
อยู่หน่อย
โอนแล้ว เนาะ ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับคันนี้ เนี่ยแกซื้อ ตุลา2 ปีแล้วเนาะ
ครับ จะมาได้แลนด์2 เดือนกว่า
เพิ่น โอ้บ่ไหว
เจ้าอยู่บ้านดูบ่
ไทยเอกสารมาให้ไหมนะครับ อย่างละ3
เอกสารมันเส้นบนอยู่ก็ได้
มันต้องได้เซ็นไหม บ่กำกับเพิ่นคอมนะเพราะว่าผมต้องเฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดธุรกรรมหลายอย่างนะครับเผื่อได้แยก ฮะ แม่ครับบ่ต้องอะไรบังคับก็ได้ครับจะเซ็นซื่อๆก็ได้ครับ เดี๋ยว น้ำมันเครื่อง นะโอ้ยางนี่สวยเลย รถพร้อมใช้ครับคันนี้นะฮะทะเบียนไม่ขาดครับ เดี๋ยวจะขับกลับเลย นะฮะป้ายบึงกาฬ30หมดไม่ใช่น้อยนะครับ คันนี้แหละเป็นที่ ดังเลยแหละคันนี้ ที่คนภาคใต้มาดูแล้วรถว่าไม่สวย
เสียดายอย่างเด้ออยากให้นักเรียนเลยอยาก
ใช่ ยางไม่ใหม่อยู่เลยนะ
ครับ
นี่ฮะ HO 6C เธอ ไม่เทอร์โบนะครับตัวนี้ เฮ้ยเทอร์โบป่าวะ น่าจะเทอร์โบนะครับ6เกียร์ เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องมาเติมมา ตัวธรรมดานะครับเป็นตัว เขาตัดเทอร์โบออกไม่มีเทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดา นี่ฮะ เป็นเบาะ22ครับโอ้โหซื้อรถมา2ปีวิ่ง2เดือน นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเซ็นเอกสารครับอันนี้ไม่ต้องเช็คหมายลงหมายเลขเครื่องครับเพราะว่ารถเพิ่งโอนครับเพราะว่ารถ ซื้อมาแล้วก็เพิ่งโอนครับ มีประมาณ20กว่าที่นั่งครับตอนนี้นะฮะ ใครหาอยู่แต่รถยาวนิดนึงนะครับแต่มันทรงเล็กนะครับตัวนี้ รถยาวโอ้โหรถช่วงนี้รถ8เมตรเข้าเยอะนะครับรถทรงนี้นะ ไป รถเพิ่งโอนครับไม่มีปัญหาแน่นอนคัสซีเป็น Isuzu FRR นะครับตัวนี้ รถซื้อมา2ปีวิ่งได้2เดือน ครับ รถ หมดเยอะนะครับรถโอน ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องก่อน เจ้าเบิ่งเครื่องไว้
เนี่ย
เจ้าเปิดเบิ่งเครื่องไว้มันหลวมปะ
ก็แล้ว
เปิดบ้างนะ มันล็อกเบรกวะ เปิดเบิ่งเครื่องก่อนเครื่องมันมีปัญหาไหมอย่าง เพราะว่า <laughs> เราไม่รู้นะว่ารถเพราะว่ารถมันใช้2ปีแล้ว โอ้กล่องล้มบ่ใส่เลยเหรอ โอเคครับเครื่องยังสภาพดี <laughs> สภาพเหมือนเดิม โอ้ยแล้วค่อยแล่นไปซื้ออย่างน้ำมันเครื่องไหม
บอกว่าน้ำมันเก่ามาเติมเก่ามาเติมตัว
โอ้ยแต่ก่อนเขาบอกมาเนาะค่อยแล่นไปซื้อมาหัน
โอ้นะ
เจ้าไปเติมน้ำมันก่อนปะ พูดแล้ว นี่ว่างเลยนี่ไฟแดงมันไกลแล้วมันบ่มีน้ำมันเลยได้นี่
ไอ้แดง
นี่เดี๋ยวไฟแดงใกล้ๆเดี๋ยวคนไปซื้อน้ำมันเครื่องมาหันพี่ที่ เดี๋ยวก็จะไปเติมเหมือนกันเดี๋ยวท่าเพิ่นก่อนไปลองรถน้ำ ได้ลองรถพอดีแล้ว เอา ประตูลมใช้ได้นะครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ยรถ สวยๆเลยรถ นี่เดี๋ยวมันมาแล้วบ่ นั่นบ่ นี่เดี๋ยวมันมาแล้วไปครับผม เดี๋ยวแกมาแล้วครับเดี๋ยวทำเอกสารก่อน รถก็คงสภาพเดิมแล้วครับ ไม่มีอะไร บุบสลาย <laughs> เพราะว่าวิ่งได้2 เดือนเอง นะฮะ โอ้ เหยียบคันเร่งแห้งด้วยพี่ ครับผม บัวฮอดฮอดมือซะฮอดมาหันละ โอ้ลมตัดละ
ด้าน3 แสนขาดทุน200,000ดิ
<laughs> ไปครับผม กลับบ้านครับทีนี้นะฮะ <laughs> โอ้หลายคันแล้วนะครับที่ได้ไปซื้อคืนนะ คันนี้ก็ ลงไม่คุ้มนะครับกับการวิ่งนะครับเป็นโรงเรียน การกุศลเลยไม่คุ้มกับการวิ่งนะฮะ ไปเดี๋ยวค่อยมี หนทางใหม่ค่อย ซื้อครับนะฮะค่อยซื้อใหม่นะครับ ไปคันนี้ก็ใครหาอยู่ครับเอกสารอะไรครบหมดเลยนะครับเอกสารชุดโอน ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับเป็นเครื่อง hino ho 6c นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ ไฟเบรกไม่ออกนะครับแต่ไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรก็ออกเต็มระบบหมดนะครับพัดลมนะครับ เดี๋ยวใครเอาเป็นคันก็เดี๋ยวเช็คระบบไฟเบรกให้ครับเนี่ยไฟเบรก ไฟนั่งไฟหน้าออกหมดครับ เนี่ยไป เพิ่งออกครับไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์หอยเอียงรถเก่งอะไรนะฮะกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับผม คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ